โอเค ก็สวัสดีครับ มาต่อกันนะฮะ หลังจากคลิปแรกเราสร้าง Channel YouTube กันไปแล้ว คราวนี้สมมติเรามีวิดีโอที่จะส่งงานหรือว่าจะเอาไปใช้นะครับ จะเอาไปอัปโหลดน่ะก็พร้อมแล้วนะครับ เพราะเรามี Channel แล้ว นี่ไง Channel ของเราค้างคาไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว ก็อัปโหลดได้เลยนะครับ เบื้องต้นคลิกปุ๊บ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีวิดีโอใช่ไหมครับ มีวิดีโอที่เราต้องการจะอัปโหลด เตรียมไว้ก่อน สมมุติเป็นวิชาอะไรก็ตามแต่ที่เราตัดต่อวิดีโอไว้แล้ว หรือไปถ่ายวิดีโอมาแล้ว แล้วเราเตรียมจะส่งอาจารย์นะครับ เราก็เตรียมไว้แล้วก็มากดอัปโหลดใน YouTube ของเราแค่นั้นเองฟึบไม่มีอะไรมาก มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ก็ select files นะครับ เลือกไฟล์ จริงๆ YouTube เนี่ยมันสามารถให้เราอัปโหลดไฟล์ได้หลายๆไฟล์พร้อมกันนะครับมาดูกันเว้ยวิดีโออยู่ไหนที่เราจะอัปโหลดปึ๊บก็เลือกไปตรงที่เราเก็บวิดีโอไว้นะครับนี่ YouTube 1 สมมติอันนี้คือคลิปของคราวที่แล้ว เราจะมาลองอัปโหลดกันนะครับปึ๊บแค่นี้เองนะครับ select file เลือกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ YouTube มันจะทำการอัปโหลดเห็นไหมเสร็จแล้วนะครับ ในระหว่างนี้มาดูกันนะครับ เดี๋ยวที่จะต้องดูกันคือหน้าแรกเนี่ยหน้านี้นะครับ มีอะไรบ้างที่จำเป็น Title หรือว่าชื่อคลิปนะครับ อันนี้คือ require เลยก็คือต้องใส่นะครับ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร อย่างอันนี้สมมติของผมก็นะครับก็คือ YouTube ไงดี แนะนำ YouTube ตอนที่1สมมตินะครับตอนที่ 1 เห็นไหมครับ เช่นอันนี้คลิปวิดีโอที่สร้างไปอันนี้นะครับก็คือการสร้าง Channel ก็ตั้งชื่อไป ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นชื่อหรือว่า Title เนี่ยเราสามารถมาแก้ไขทีหลังได้นะครับ Description กันเหมือนกันคลิปก็พิมพ์ไปก็คือรายละเอียดนะครับ อันนี้ในแง่ของถ้าเราจะไปทำเป็นอาชีพนะครับ หมายความว่าคลิปของเราเนี่ยเอาไปใช้งานจริงจังนะครับ คืออัปโหลดออกไปจริงจังเนี่ยทั้ง 2 ช่องนี้นะครับสำคัญเนาะทั้ง Title แล้วก็ Description นะครับ ก็คือยิ่งเราใส่ข้อมูลครบถ้วนเนี่ย คนที่เข้ามาดูคลิปเราก็จะรู้สึกว่าคลิปเราน่าเชื่อถือนะครับ มีอะไรให้อ่านอย่างจริงจังนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีเรื่องของการ Search Engine ด้วยในการหาที่จะหาคลิปเราเจอนะครับสมมติเรานี่ใส่คร่าวๆคลิปแนะนำการใช้ YouTube นะครับ เบื้องต้นตอนที่ 1 สอนการสร้างช่อง YouTube จาก เมล มหาลัย มหาวิทยาลัย สมมติปุ๊บ เสร็จละ นะครับ คราวนี้ Playlist นะครับก็คือต่อไปเนี่ย สมมติเราไปทำ YouTube อย่างจริงจังเนี่ยหรือว่าแม้แต่เราเป็นผู้ชมเองเนี่ยเราสามารถสร้าง playlist หรือว่า เขาเรียกไง กลุ่มของคลิปกลุ่มของวิดีโอที่เราอยากจะจัดเป็นหมวดหมู่เอาไว้นะครับซึ่งนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ อย่างเช่นสมมติ Channel เนี่ย Supicha Teddaroon เนี่ยอาจจะถูกออกแบบไว้เพื่อทำคลิปสอนในหลายๆโปรแกรมหลายๆซอฟต์แวร์หลายๆแอปพลิเคชันนะครับก็คือจะต้องมีคลิปวิดีโออยู่ในนี้หลายๆคลิปแน่นอนนะครับในอนาคตเพราะฉะนั้นการสร้าง playlist ก็คือการจัดกลุ่มว่าอย่างเช่นอันเนี้ยคลิปแรกนี้มันคือ YouTube ใช่ไหมครับผมก็เลยสร้างไปเลยว่า create playlist ก็คือสร้าง playlist ขึ้นมาว่าให้มันชื่อ YouTube เพราะฉะนั้นพอต่อไปเนี่ยเราอัปโหลด เราทำคลิปเกี่ยวกับ YouTube เราก็จัดให้มันมาอยู่ในหมวดหมู่นี้ซะ สมมติอันนี้ ก็คือ playlist ที่ชื่อว่าแนะนำ YouTube เพราะฉะนั้นพอเราคลิก playlist นี้ปุ๊บก็คือทุกคลิปที่เกี่ยวกับ YouTube ก็จะถูกเอามาเรียงต่อกันนะครับ คราวนี้ อันนี้ชื่อ playlist นะครับแล้วคราวนี้ visibility นะครับของ playlist นี้ถามว่าจะให้เป็นยังไงมันก็จะมีอยู่ 3 อันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็น3พารามิเตอร์หลักที่เราจะเจออยู่ใน YouTube นะครับแม้แต่ใน playlist หรือว่าในคลิปที่เราจะอัปโหลดขึ้นไปก็คือ public public นี่ก็คือสาธารณะนะครับแปลว่าเราทำอะไรลงไปปุ๊บทุกอย่างเนี่ยสามารถมองเห็นได้โดยสาธารณะสาธารณะก็แปลว่าทั้งโลกนะครับทุกคนส่วน private private นี่คือเราคนเดียวที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นนะครับเราจะเห็น playlist นี้คนเดียว นะครับอันนี้ใช้กรณีไหนใช้กรณีที่เราอยากรวบรวมเพลงรวบรวมอะไรคลิปหลายเพลงที่เราไว้ฟังส่วนตัวของเราเองคนเดียวหรือเป็นคลิปวิดีโอที่เราไม่ได้อยากเผยแพร่เราไม่ได้อยาก จะให้ใครเห็นเลยนะครับก็เป็น private ไว้ดูคนเดียวส่วน unlisted unlisted นี่คือ คนทั่วไปจะไม่เห็นนะครับจะมอง คือจะไม่สามารถเห็นโดยสาธารณะได้ตราบใดที่ยังไม่มีลิงก์ไม่มีลิงก์คือไม่มี URL ไม่มี World Wide Web ของ playlist นั้นๆหรือว่าคลิปวิดีโอนั้นๆก็จะไม่สามารถดูได้คือมันจะหาได้โดยยากนะครับคืออยากดูก็ดูไม่ได้ถ้าไม่ได้ลิงก์นะครับเพราะฉะนั้นเราอยากส่งกรณีเนี้ยที่เราจะใช้ในวิชาหลายๆวิชากันนะครับก็คือเราอยากอัปโหลดวิดีโอเพื่อให้คนอื่นดูได้แต่ไม่ใช่ดูได้โดยทั่วไปไม่ใช่แปลว่า สมมติเราอัปโหลดขึ้นไปเป็น unlisted เนี่ยใน channel ของเราเวลาคนเข้ามาที่ channel ของเราจะมองไม่เห็นวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่ง สมมตินี้ผมเปิดเป็น unlisted เพราะว่าอันเนี้ยตั้งใจว่าจะให้ดูกันเฉพาะใน กลุ่มนักศึกษานะครับภายในcreate ขึ้นมา มันก็จะเกิด playlist ขึ้นมาเห็นไหมชื่อนี้แนะนำ YouTube คราวนี้เราก็ติ๊กอันนี้เข้าไป ติ๊กอันนี้เข้าไปก็คือคลิปเนี้ยแนะนำ YouTube ตอนที่1เนี่ยจะถูกส่งเข้าไปอยู่ใน playlist ที่ชื่อว่าแนะนำ YouTube นะครับ done เสร็จปุ๊บบรรทัดถัดมา audience หรือว่าผู้ชมเนี่ยวิดีโอนี้ถูกออกแบบมาให้เด็กดูใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เราก็ติ๊กไป no it's not made for kids อันนี้คือจะมีรายละเอียดต่อไปนะในเรื่องของการหาเงินอะไรต่างๆเนี่ยส่วน more option นี่ก็คือเป็นการใส่แท็กใส่อะไรต่างๆนานานะครับรายละเอียด อย่างเช่น add tag ก็คือแนะนำ YouTube ใส่คำสำคัญอะไรลงไปนะครับ จริงๆ อันนี้ก็จำเป็นนะครับในแง่ของต่อไปถ้าเราจะทำช่อง YouTube เพื่อหาเงินนะ next อันนี้ไว้ก่อนนะครับปึ๊บ เพราะมันเป็นคลิปแรกอยู่อ่ะตรงนี้แหละ อันสุดท้ายคือ visibility นะครับ ทุกคลิปนะครับ สำหรับนักศึกษาที่จะส่งงานเนาะเวลาเราจะส่งงานเนี่ยแปลว่าบางคลิปของเราเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ดีพอนะครับ คือจะส่งให้อาจารย์ดูหรือส่งให้เพื่อนๆดู นะครับจำไว้เราจะใช้ unlisted นะครับ แปลว่าผู้ชมทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่สามารถเข้าถึงคลิปเราได้โดยตรงนะครับ ถ้ายังไม่มี URL เนี่ย URL คืออะไร คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมที่มันเป็น world เป็น https อะไรพวกนี้นะครับ คือคนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็คือจะต้องได้รับไอ้ URL เนี่ยไปนะครับ คือถ้าเราส่งนี้ให้เขาไปทุกคนจะดูได้ แต่ทุกคนที่เข้ามาใน channel ของเราเข้ามาที่หน้าช่องของเราเนี่ยจะไม่เห็นคลิปนี้มันโชว์อยู่นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่บอก ในการทำอาชีพที่เกี่ยวกับ media นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ตรงนี้มาก ก็คือกรณีที่เราตัดต่อวิดีโอกัน ส่งงานคนนี้ให้คนนี้ดูที่อยู่ในทีมเดียวกันเนี่ย เขาก็จะอัปโหลดผ่าน YouTube นะครับ โดยที่เรายังไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันเนี่ย ก็คือใช้อัปโหลด YouTube แล้วเป็น unlisted ก็คือ ไม่มีใครเห็นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เผยแพร่นะครับ แต่ทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยจะสามารถดูได้ เช่นเราตัดต่องานให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ เรารับงานถ่ายวิดีโอมา ตัดต่อเสร็จยังไม่ final นะ เราสามารถอัปโหลดแล้วก็ตั้งเป็น unlisted แล้วเราก็ส่งลิงก์เนี่ยให้เจ้าของงานดู เจ้าของงานก็จะเช็คว่าเฮ้ยผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านเราก็แก้ แก้เราก็อัพใหม่ ถ้ามันผ่านเมื่อไหร่ปุ๊บ มันค่อยเปิด Public นะครับ เพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะใช้กันเนาะ เพราะนั้นเวลานักศึกษานะครับอัปโหลดคลิปก็ตั้งตัวนี้เป็น unlisted ไปซะ แล้วก็เซฟ แป๊บเดียวนะครับ คลิปของเราก็จะเข้าไปอยู่ในระบบเห็นไหมอันนี้มันก็จะพร้อมให้เราแล้วจะแชร์เลยไหมนั่นนี่อะไรต่างๆนานา ก็ยังไม่ต้องแชร์ กด close ไปก่อนนะครับ รอสักครู่หนึ่งเห็นไหมครับ คลิปเราก็จะมาแล้วถ้าเราอยากดู ปุ๊บคลิกเข้าไป มันก็จะมาโผล่ที่หน้า YouTube นะครับ อย่างที่บอกเห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยด้านบนในช่อง URL เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า ลิงก์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราตั้งเป็น unlisted ใช่ไหม แสดงว่าจะไม่มีใครเห็นวิดีโอนี้นะ ใน channel ของเรานะครับ จะไม่มีใครเห็นอันนี้ใน channel ของเรา ถ้าเราอยากให้ใครดูนะครับ เราก็ต้องเอา URL เนี้ยส่งเข้าไปใน Facebook ใน Line ในอะไรก็ตามแต่ให้เข้าไปนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วกับการอัปโหลดคลิปนี่ก็คลิปก็ขึ้นมาละ1อัน โอเคสำหรับครั้งนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับ YouTube ต่อไปให้ทุกคนได้ศึกษากันนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในการเรียนกันจริงๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ